Until the blades find their throat.
ของ support แม่งถ้าไม่ตอด ก็ไม่ได้ทองนะ ไม่ได้ตอดต่อหน้า ถ้าไม่มีเพื่อนที่เป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ข้างๆก็ไม่ได้ตังค์
30 seconds until minions spawn.
ทำไมหัวจังวะ นะตัวสลักอะไร วะ
I have walked the silver plains and fished the rivers of grass. The land knows me. Can you not hear the music?
สวยใช่ไหม
I shall enjoy watching you trip.
คือสวยมากอะจนแบบว่าเล่นไม่เป็นยังต้องอยากได้ เจอยาโอะล่างเลยนะ เนี่ยแทนที่ว่ามันจะขึ้นอันนี้ให้พี่นะเว้ย ขึ้นในที่มันเป็นแบบ ของ L อ่ะ มันจะมี TM ของ L ขึ้นอ่ะมันก็ไม่ขึ้น โอ้ยไม่ได้ละ หน้าดำไปก่อนแล้วกัน
They'll know me as the last to lay down her weapons.
ล่างหายล่างหาย ตัวกะหาย
Perfection in form. We must stay moving. Keep them guessing.
ดีใจมีคนกดไลค์ stream พี่ตีนั่นเอง ใช่ พี่ตีเข้ามาดู stream มันจะได้ว่ะมันจะได้จริง เฮ้ยหลายตัว
An enemy has been slain.
มาเลยมาเลย มันจะกดมันจะขึ้นในนี้เพราะว่าพี่ไปตั้งค่ามันใกล้มือ เฮ้ยมันโซนมันจะเอาไอ้นี่แน่เลยปอนอะ
Turret plating will fall soon.
ตัวกะไประวัง กระโดดมาหาพี่ได้ไหม
An enemy has been slain.
อุ้ยเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย ถอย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 มันจะสะบัดมาหา โอ้ my goodness สะบัดมาหาเอดี ดันไม่มีใบเมื่อกี้เสียดาย
Dance with what brought you. In this case, blades.
ไม่เป็นไร ที่มีมานาพร้อมใบพร้อมทุกอย่างพร้อม ตายนั่นน่ะเกือบ แม่เกือบไม่ตาย จะมาเอามังกรอีกแล้ว
On the bones of tyrants.
เลย สะบัดลมผิด ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะมันโดน damage
On your
เอาโซลกะเอาโซลกะ เฮ้ยพี่โดนคีบตีพี่ไปช่วยไม่ได้ โอ้ ต้องโลโซลกะก่อนมันร้าย
Alone at last. I'll make the most of it.
กลับเหมือนกัน อ่ะ เห็นแล้ว โซลกะออกอะไรวะเนี่ยตัวอะลองดู เอ้าพี่ก็มีเงินออกของไม่ได้ออก พี่ยังไม่ได้อันตินะมันอันติยัง
Center.
แล้วคนสั่งเยอะปะ หมายถึงสั่งเที่ยวอะ
มันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอ่ะ แล้วก็
ไม่ที่สั่งเมื่อวานอะสั่งเป็นกี่เซตกี่ชุดอะ
เขาก็สั่งมา ชุดหนึ่งสองชุดแล้วแต่คนจะกินอ่ะแต่คือหนึ่งให้เยอะอยู่แล้วไง
อืม อย่างนี้แหละแรกๆมันขายไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็ คนรู้จักเยอะเดี๋ยวก็ซื้อกัน
อืมคนมันยังไม่รู้จักอ่ะแต่ว่า มันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะคือพอดีว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ บริเวณที่หนึ่งอยู่อ่ะ
อ่ะฮะ
บริเวณที่หนึ่งอยู่อ่ะ มันห่างไกลจากลูกค้าหนึ่งลูกค้าที่รู้จักหนึ่งจริงๆอ่ะมันอยู่อีกซีกหนึ่งอ่ะ แล้วเสือกแบบ แม่งเสือกไม่ส่ง งงไหม
มันไกลอะดิ
มันไกลมันจำกัดระยะว่าไม่เกิน9 กิโล อะไรวะ ดูดาเลียสแม่งดันบ้านดู โอ้ยเลเจนด์แล้วเว้ยแต่ละคน มันเก่งกันจังวะ
เออหน้าในเฟซ ไอ้หน้าเออไม่ใช่หน้าดิเฟซอะเฟซบุ๊กในเว็บอะมันปรับใหม่ใช่ไหม
เอาเฮ้ย
มันเหมือนในโทรศัพท์ละ
รอ
อืม เมื่อก่อนมันไม่ใช่หน้าแบบนี้นะเคยแบบเข้าเป็นเบราว์เซอร์แบบเปล่าอะ
โอ้ยโหดเกินโหดเกิน โอ้โหโหดเกิน
ไม่ค่อยจะค่อยดู
หนึ่งตาย AD กูไม่ช่วยกูเลยจิตใจมึงนำด้วยอะไรเอาเว้ย สี่
นี่เล่นอะไรอยู่อะ
พูดเลยนะว่าเมื่อปี2019อ่ะ skin เนี้ยสวยสุดแล้ว พูดได้เลย จริงนะแล้วความรู้สึกอ่ะ เป็นแบบ เป็น skin ที่สวยที่สุดเลยอ่ะในปี2019ในนี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ
ตัวไหนอะ
เนี่ย Irelia Project อ่ะสีทองอ่ะ
อ๋อเออก็จริงอยู่
จริงนะแบบมันสวยแบบว่าแอนิเมชันอะไรของมันอะสวยหมดเลยอ่ะ
มันผิวดูผิวอะดิ
เออแล้วแบบเนี่ยพอมันเนี่ยดูดิ เห็นปะ มันวิงด้วยอ่ะตอนที่มัน stat มันขึ้นอ่ะมันวิง ไม่เอาลงช่องเธอสิเธอบุญเล่นอ่ะ
มันแข่ง มันแข่งขันเยอะสิ YouTube คนมันก็ทำลงเยอะนะ พูดถึง
การแข่งขันเยอะแต่ว่าโอกาสคนดูก็น้อย
นี่ได้ดูช่องอากามาปะไอแชมเปี้ยนที่รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะ
เฮ้ยช่วยหนึ่งด้วย
ส่งให้เดดิสแล้วกันหลังก็ลองเอาไปดูนะเอาไปเปิดดูอะ นี่ ทำแพทเก่านู้นเลย จ
แต่ช่องหนึ่งแต่หนึ่งวางแผนแล้วนะว่าช่องหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับของ
ำเกี่ยวกับอะไรนะ
หนึ่งจะทำของกิน
อ๋อของจริง
ของกิน มีขาตั้งกล้องอะไรพร้อมแล้วเนี่ย